ที่เราจะชอบแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยครับว่าเราจะสามารถหาเงินจากมันได้หรือเปล่า ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นเลยครับว่าเราทำสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะหาเงินจากสิ่งนี้ ถ้าเพื่อนๆยังนึกไม่ออกนะครับว่าจะหาเงินอย่างไรดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำง่ายๆแล้วกันนะครับหนึ่งคือนะครับไม่ต้องมีสินค้าเลยนะครับนั่นก็คือการทำนายหน้านะครับหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ affiliate marketing นะครับซึ่งนายหน้าที่ง่ายที่สุดตอนนี้เลยก็คือนายหน้า TikTok ไปเอาสินค้าของอื่นมารีวิวนะครับแล้วก็ติดตะกร้าง่ายๆแค่นั้นเลยนะครับสองคือ Lazada กับ Shopee Affiliate นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายครับเพราะว่าเป็นเป็นสินค้าจับต้องได้เนาะแต่ถ้าใครทำพวกตลาดที่เป็นสินค้าจับต้องไม่ได้เนี่ยก็จะต้องไปดูสินค้าที่อยู่ในของเว็บไซต์ที่ชื่อว่า access trade dot in dot th นะครับก็จะเป็นพวกประกันนะครับพวกบัตรเครดิตอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในเว็บนี้นั่นเองครับสองคือสินค้าของตัวเองครับสินค้าของตัวเองเนี่ยก็มีตั้งแต่จับต้องได้นะครับก็คือเราสร้างสินค้าขึ้นมา เราไปนำเข้าจากจีน เราไปดูจากสินค้าในประเทศนะครับเราไปทำ โอ อี เอ็ม นะครับสินค้าของเราเองครับที่จับต้องได้สองคือสินค้าจับต้องไม่ได้นะครับก็จะเป็นพวกการดาวน์โหลดทั้งหลายนะครับเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับเป็นไฟล์วิดีโอเป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็ที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือ TikTok Series นั่นเองนะครับสามก็คือการรับสปอนเซอร์นะครับเวลาที่เราทำสิ่งที่เราชอบแล้วเนี่ยแล้วเรามีกลุ่มเป้าหมายที่เขามาติดตามเราแล้วเขาก็เป็นคนที่มีแนวโน้มที่จะซื้อสินค้าของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเจ้าของสินค้านั้นเนี่ยก็จะเข้ามาติดต่อเราให้โปรโมทสินค้าของเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่าสิ่งที่เราหลงใหลในข้อหนึ่งเนี่ยจะสามารถมาเชื่อมโยงกับสินค้าที่เราจะขายได้หรือเปล่านะครับ